ข้อ 211 อีกนัยหนึ่งสำหรับพวกคฤหัสถ์มุสาวาทที่เป็นไปโดยนัยเป็นต้นว่าไม่มีเพราะไม่ประสงค์จะให้ของของตนชื่อว่ามีโทษน้อย มุสาวาทที่มุสาวาทีบุคคลเป็นพยานกล่าวเพื่อหักรานประโยชน์ชื่อว่ามีโทษมากสำหรับพวกบรรพชิตมุสาวาทที่เป็นไปโดยปุรณกถาในเป็นต้นว่าวันนี้น้ำมันในบ้านไหลไปดุจแม่น้ำเพราะได้น้ำมันหรือเนยใสแม้นิดหน่อยแล้วประสงค์จะให้หัวเราะกันชื่อว่ามีโทษน้อยแต่มุสาวาทของพวกเธอผู้กล่าวสิ่งที่ตนไม่ได้เห็นนั่นแลโดยนัยเป็นต้นว่าข้าพเจ้าเห็นชื่อว่ามีโทษมากกถาที่เป็นไปด้วยสามารถการทำเรื่องที่ยังพร่องเพราะน้อยให้เต็มชื่อว่าปุรณกถาวจีเพศที่เป็นไปด้วยไม่ประสงค์จะให้ของของตนก็ดีด้วยปุรณกถาในก็ดีชื่อว่ามุสาวาทของมุสาวาทีบุคคลผู้มุ่งกล่าวให้คลาดเคลื่อนเป็นเบื้องหน้าก็จริง ถึงอย่างนั้นเจตนาในมุสาวาทนั้นย่อมไม่มีกำลัง เหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่ามีโทษน้อยมุสาวาทนั้นมีองค์สี่คือเรื่องไม่จริงหนึ่งจิตคิดจะกล่าวให้คลาดเคลื่อนหนึ่งความพยายามเกิดจากจิตนั้นหนึ่งผู้อื่นรู้เรื่องนั้นหนึ่ง บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าตัดโชคือสมควรแก่จิตนั้นอธิบายว่าสมควรแก่การกล่าวให้คลาดเคลื่อนด้วยบทว่าวายาโมท่านกล่าววงเล็บมุ่งถึงประโยชน์ด้วยยกวายามะเป็นประธานท่านกล่าวว่าผู้อื่นรู้เรื่องนั้นเป็นองค์อันหนึ่งเพราะแม้เมื่อมุสาวาทีบุคคลทำความพยายามด้วยประสงค์ในอันกล่าวให้คลาดเคลื่อนแต่เมื่อผู้อื่นไม่รู้เรื่องนั้นการกล่าวให้คลาดเคลื่อนก็ไม่สำเร็จส่วนอาจารย์บางพวกกล่าวว่ามุสาวาทมีองค์สามคือคำไม่จริงหนึ่งจิตคิดจะกล่าวให้คลาดเคลื่อนหนึ่งผู้อื่นรู้เรื่องนั้นหนึ่ง